สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Moment ค่ะ กับการรวบรวมเอาโมเมนต์และวินาทีแห่งความทรงจำของวงการกีฬาทั้งไทยและต่างประเทศมาฝากกันนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะไปดูกันที่อีกหนึ่งนักเตะที่จะต้องเก็บไว้ในความทรงจำนะคะ นั่นก็คือโทนี่ โครสค่ะ กองกลางมากประสบการณ์ของเรอัลมาดริดและทีมชาติเยอรมัน หลังจากที่เขาออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ว่าจะเลิกเล่นฟุตบอลแล้วก็แขวนสตั๊ดหลังจบยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศบ้านเกิดค่ะ โทนี่ โครสเริ่มฉายแววเป็นนักฟุตบอลตั้งแต่ระดับเยาวชนนะคะ เคยติดทีมชาติเยอรมันชุดเยาวชน ไปเล่นฟุตบอลเยาวชนโลก รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ส่วนในฤดูกาล สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด เนี่ยเขาเปิดตัวเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับบาเยิร์นมิวนิกได้อย่างสวยงามนะคะ และการลงสนามเกมแรกกับทางเสือใต้ เกิดขึ้นในนัดที่เปิดอาลีอันส์อารีนาเอาชนะเอเนกีคอตบุสอย่างถล่มทลาย ห้า ประตูต่อศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ปี สองพันเจ็ด โดยได้รับโอกาสจากเทรนเนอร์ออตมาฮิตเฟล ลงสนามในฐานะตัวสำรองค่ะ ซึ่งเขาก็จัดการแอสซิสต์ให้มิโรสลาฟโคเซ่ยิงถึง สอง ประตู หลังจากนัดนั้น เขาก็แทบจะไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากนักแล้วค่ะ จนเมื่อฤดูกาล สองพันแปด ถึง สองพันเก้า ก็ถูกปล่อยให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยืมตัวนะคะ เพื่อสั่งสมประสบการณ์ และอยู่ที่นี่จนถึงฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ เขาลงสนามให้ห้างขายยาไปทั้งสิ้นเนี่ย สี่สิบแปด นัด ยิง สิบ ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์ ก่อนที่ในฤดูกาลต่อมาค่ะ คือฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด เขาจะกลับมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมบาเยิร์นมิวนิก แล้วก็พาทีมประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะคะโดยตลอดระยะเวลาที่กลับมาอยู่กับเสือใต้ เขาช่วยให้ทีมเนี่ยคว้าแชมป์บุนเดสลีกา สาม สมัย ดี เอฟ เบ โพคาล สาม สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่ง สมัย ยูฟ่าคัพ หนึ่ง สมัย และฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ อีก หนึ่ง สมัย หลังจากที่เขามีความขัดแย้งกับผู้บริหารบาเยิร์นมิวนิก เกี่ยวกับการตกลงค่าเหนื่อยและสัญญาฉบับใหม่ในปี สองพันสิบสาม รวมทั้งมีความขัดแย้งทางด้านแท็กติกกับเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะคะทำให้โทนี่ โครสตัดสินใจย้ายไปสร้างตำนานบทใหม่กับทางเรอัลมาดริดค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมปี สองพันสิบสี่ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดทีมดังในลาลิกาสเปนทำการเปิดตัวโทนี่ โครส มิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันอย่างเป็นทางการนะคะ ด้วยสัญญา หก ปี มูลค่า ยี่สิบห้า ล้านยูโร หรือว่าประมาณ หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท การเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของราชันชุดขาว เขาไม่ได้ประสบปัญหาในการปรับตัวแต่อย่างใดค่ะ สามารถเล่นเข้ากับผู้เล่นอย่างลูก้าโมดริชได้อย่างลงตัว จนเป็นพลังในแดนกลางให้กับทีม ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบ เป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมและเป็นมันสมองในแดนกลางนะคะ มีการครองบอลที่เหนียวแน่น การอ่านเกมที่ชาญฉลาด ที่สำคัญค่ะ เขามีทีเด็ดจากลูกนิ่ง การผ่านบอลที่แม่นยำในทุกรูปแบบนะคะ จนได้รับฉายาว่าโทนี่จอมวางบอล และสามารถคว้าแชมป์แทบทุกรายการให้กับราชันชุดขาวได้อย่างเป็นกอบเป็นกำค่ะ แบ่งเป็นการคว้าแชมป์ลาลีกาสเปน สี่ สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ห้า สมัย ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ สี่ สมัย และฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอีก ห้า สมัย กระทั่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของโทนี่ โครสค่ะ ซึ่งเป็นกองกลางมากประสบการณ์ของเรอัลมาดริด ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนะคะว่าตนเองนั้นจะอำลาสนาม หลังจากช่วยทีมชาติเยอรมันในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศบ้านเกิด ระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ โดยโครสเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงแฟนบอลราชันชุดขาวนะคะว่าตามที่ได้พูดมาตลอดว่าเรอัลมาดริดคือสโมสรสุดท้ายของตน วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมปี สองพันสิบสี่ เป็นวันที่เปิดตัวกับเรอัลมาดริด วันที่เปลี่ยนชีวิตของตนในฐานะนักฟุตบอล มันเป็นการเริ่มต้นบทบาทใหม่กับสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลก หลังจากผ่านไป สิบ ปี เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ทุกอย่างก็จะสิ้นสุดลง ซึ่งตนจะไม่มีวันลืมช่วงเวลาแห่งความสำเร็จและอยากจะขอบคุณทุกคนที่ต้อนรับด้วยใจที่เปิดกว้างและไว้วางใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากจะขอบคุณชาวมาดริดดิสตาที่รักทุกคน เกมลาลีกาสเปนในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ราชันชุดขาวลงสนาม เสมอกับเรอัลเบติสไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะคะ นี่เป็นเกมนัดสุดท้ายในถิ่นซานติอาโกเบนาเบลของโทนี่ โครสค่ะ ซึ่งทางสโมสรเองก็ได้มีการจัดการประกาศอำลาให้กับนักเตะอย่างอบอุ่น ส่วนการปิดฉากการค้าแข้งกับสโมสรเรอัลมาดริดเกิดขึ้นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ โทนี่ โครสลงสนามเป็นตัวจริงนะคะ พร้อมกับทำไป หนึ่ง แอสซิสต์ ช่วยให้เรอัลมาดริดเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สอง ประตูต่อศูนย์ ทำให้พวกเขาคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จเป็นสมัยที่ สิบห้า ของสโมสรค่ะ แชมป์ดังกล่าวยังถือเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่ หก ในการค้าแข้งของโทนี่ โครส หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทำได้กับบาเยิร์นมิวนิก หนึ่ง สมัย และการได้แชมป์ครั้งนี้เป็นสมัยที่ ห้า กับทีมราชันชุดขาวค่ะ ในส่วนของทีมชาตินั้นย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด โทนี่ โครส กองกลางจอมเก่าทีมชาติเยอรมัน เขาเคยประกาศอำลาทีมชาติมาแล้วนะคะ หลังจากที่ต้องตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในยูโร สองพันยี่สิบ ด้วยการพ่ายแพ้ทีมชาติอังกฤษไป ศูนย์ประตูต่อสองค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ยอดมิดฟิลด์อัจฉริยะวัย สามสิบสี่ ปีก็ตัดสินใจ return กลับมารับใช้ชาติบ้านเกิดอีกครั้งนะคะ หลังได้มีการพูดคุยส่วนตัวกับยูเลียนนาเกลสมัน เทรนเนอร์คนปัจจุบัน ก่อนที่จะมีชื่อลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถือเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของเขาก่อนที่จะแขวนสตั๊ดค่ะ และแม้จะห่างหายจากการเล่นทีมชาติไปนานนะคะ แต่โทนี่ โครสก็ยังคงเป็นแกนหลักในแดนกลางของทีม เขามีส่วนสำคัญในการทำให้เยอรมันถล่มสกอตแลนด์ไป ห้า ประตูต่อหนึ่งในเกมนัดเปิดสนาม โดยมีสถิติจ่ายบอลสำเร็จ หนึ่งร้อยหนึ่ง ครั้งจาก หนึ่งร้อยสอง ครั้ง อีกทั้งยังเป็นนักเตะสร้างโอกาสยิงประตูมากที่สุดที่จำนวน สี่ ครั้งด้วยกันค่ะ
ในขณะที่เกมฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นัดล่าสุดนะคะ เมื่อคืนวันพุธที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เยอรมันเอาชนะฮังการีไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ เกมนี้โครสผ่านบอลสำเร็จไป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครั้ง แล้วก็จัดว่ามากที่สุดเป็นอันดับสองสำหรับนักเตะในตำแหน่งกองกลางของศึกฟุตบอลยูโรเลยทีเดียวแล้วค่ะ เขาเป็นรองแค่ชาบี อดีตจอมทัพทีมชาติสเปน ซึ่งทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้ง ในเกมฟัดกับไอร์แลนด์เมื่อปี สองพันสิบสอง
จากการประกาศเลิกเล่นทีมชาตินะคะ หลังจากที่ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกยูโร สองพันยี่สิบ หลังจากนั้นค่ะทีมชาติเยอรมันก็ทำผลงานได้ไม่ดีนะคะ ในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ยูโร สองพันยี่สิบสี่ โทนี่ โครส จึงตัดสินใจ comeback กลับมาช่วยทีมชาติเยอรมันอีกครั้ง หลังจากนี้ก็ต้องเอาใจช่วย ให้เขาทำผลงานทิ้งทวนกับทีมชาติเยอรมัน และปิดฉากการค้าแข้งได้อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ